จากที่ท่านท่านทราบนะครับจากสถานการณ์โรคโควิด สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้นะครับ ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้ทั่วโลกได้เห็นว่าเรามีระบบสาสาธารณสุข การแพทย์และการพยาบาลและการดูแลรักษาที่เข้มแข็งมากๆนะครับ ซึ่งนำไปสู่การเปิด โอกาสของประเทศไทยที่จะพลิกโฉมระบบการสร้างงานการสร้างฐาน อุตสาหกรรมใหม่ๆยก ยกระดับงานงานวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์ตอบโจทย์โอกาสของไทยหลังโควิดนะครับ ซึ่งไทยมีศักยภาพที่เป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ ของ ภูมิภาคนี้ได้ โดยกระทรวงอวได้ทำหน้าที่นะครับได้ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและภาคอุตสาหกรรม หน่วยงานวิจัยภาครัฐ มหาวิทยาลัย เอกชน เพื่อปรับระบบการแพทย์และสร้างฐานระบบนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับ ด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม พร้อมทั้งขับเคลื่อน อุตสาหกรรมทางการแพทย์ตามนโยบาย B บี ซี จี Economy Model ของรัฐบาล โดยมุ่งเน้นให้เกิดการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมต่อยอดไปสู่การผลิตและการใช้งานได้จริง พร้อมทั้งการปลดล็อกกฎกฎระเบียบต่างๆ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น และที่สำคัญคือการพัฒนาทุนมนุษย์ จากการ พัฒนา ของหน่วยงานภาครัฐ มหาวิทยาลัย ภาคเอกชน ในการส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมทางการแพทย์ขับเคลื่อนงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่ต้องใช้ในช่วงโควิด เป็นเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้ระ ระดมสมองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะในการนำโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพมาใช้งานอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้ และคุณภาพชีวิตได้อย่าง คือผม ขอฝากที่ที่หนึ่งเรามีการทำงานร่วมกันในครั้งนี้ภายใต้วิกฤตการณ์ แต่อยากจะฝากทุกๆท่านนะครับ ว่าถ้าหลัง วิวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ อยากให้เกิดการทำงานร่วมกันในรูปแบบนี้ อย่างแนบแน่นนะครับ และถาวรต่อไป นะครับ คนไทยมีคนเก่งเยอะเยอะมากครับ แต่ที่สำคัญคือเอาคนเก่งของทุกๆหน่วยงานของทุกๆส่วนมาทำงานร่วมกัน นี่คือสิ่งที่สำคัญและสามารถที่จะพัฒนาประเทศนี้ได้จริง เราจะต้องก้าวข้ามวิกฤตนี้นะครับทั้งเรื่องของโรคระบาดและเศรษฐกิจ เราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการที่จะฟันฟันฝ่าโดยที่เอาเป้าหมายคือประเทศชาติเป็นหลักผมมีความเชื่อว่าถ้าเรามีเป้าหมายเดียวกัน การขับเคลื่อนมันจะมีพลังมากๆขึ้นไปนะครับผมขอฝาก ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ บัดนี้ได้ถึงเวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องถอดรหัส Healthcare ไทยก้าวสู่ มาตรฐานสากลและขออวยพรให้งานจัดสัมมนาในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของผู้จัดการทุกประการนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านองค์อาจปัญญาชาติรักษ์ค่ะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะที่เกียรติเป็น